คือถ้าเอาส่วนตัวผมตอนนี้นะ เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลนะครับแต่เสียสมดุลไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแล้วโดยส่วนตัวผมยังยึดให้เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนในช่วง 2-3 วันนี้เพียงแต่ว่ารอให้มันย่อลงมานะครับตามเป้าตามแผนที่บอกแล้วค่อยดักซื้อ สวัสดีครับก็เช่นเคยนะครับเรามาอัปเดตกันนะว่าแนวโน้มทองคำนะครับในช่วงของวันพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับของวันที่ 15 จนถึง 17 มีนาคมนี้นะครับจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับเพื่อที่ว่านักลงทุนทองทุกท่านครับจะได้เอาแผนวันนี้นะรวมถึงคำแนะนำวันนี้ครับไปปรับใช้ในการลงทุนทองคำในพอร์ตของท่านเองได้นะครับคลิปนี้ดีครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับมาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันหน่อยนะ อันดับแรกเลยต้องบอกก่อนว่ามีข่าวดีครับวันนี้นะครับข่าวดีก็คือว่า เทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับมันเสียสมดุลเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นแปลว่า มีความเป็นไปได้นะครับที่ทองคำเนี่ยน่าจะย่อตัวลงมาได้อีกนะครับตอนนี้นะจุดสับขาหลอกนะครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับปัจจุบันนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,845 เหรียญนะครับก็นั่นแปลว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้ในกรอบสัก 1,850 จนถึง 1,855 เหรียญบริเวณนี้ได้นะครับ โอเค เมื่อมีการเสียสมดุลแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ติดเหวอยู่นะ ทีนี้ สำหรับคนที่ ติดเหวตอนนี้นะครับหรือว่าคนที่พอร์ตว่างๆเนี่ยแล้ว ถามว่าเปิด sell ได้ไหมฉันอยากเปิดขาย sell อ่ะเปิดขาย sell ได้ครับแต่รอนิดนึงนะรอให้ทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา 1,899 เหรียญลงมาให้ได้ก่อนนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 1,899 เหรียญลงมาได้เนี่ยนะครับมันจะเกิดสัญญาณเทขายระยะสั้นนะครับทองคำนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมานะครับมาที่ด่านแรกเนี่ยที่ประมาณ 1,890 จนถึง 1,892 เหรียญนะครับแล้วถ้าหลุดต่ำกว่า 1,891 เหรียญลงมาได้นะครับก็ให้เปิดขาย sell ตามลงมาอีกนะครับก็เป้าหมายกำลังจะอยู่ที่ประมาณ 1,881 จนถึง 1,883 แล้วก็ให้ตั้งเปิดขายอีกทีนึงครับที่ 1,881 นะครับ หลุดลงมาได้นะครับ ก็ให้มารอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณสัก 1,873 จนถึง 1,875 เหรียญนะครับ และก็แน่นอนครับว่าถ้าทองคำนะหลุดต่ำกว่าราคา 1,873 เหรียญลงมาได้นะครับ ก็เสี่ยงเลยนะครับ เสี่ยงเปิดขาย sell แบบเยอะๆเลยถ้าหลุดต่ำกว่า 1873 นะ เพราะทองคำนะครับ มีโอกาสจะลงมาได้ถึงประมาณสัก 1,860 จนถึง 1,865 เหรียญนะครับ นี่ก็คือในส่วนของคำแนะนำในคนที่อยากจะ เล่นเปิดขาย sell นะครับ ทีนี้คนเล่นเปิดขาย sell เนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเอาวันนี้นะ ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันสามารถ rebound ขึ้นไปเนี่ยทะลุ 1,908 เหรียญขึ้นไปได้ หรือ จะเอาด่าน 1,915 เหรียญก็ได้นะครับ ทั้ง 2 จุดนี้เนี่ยเป็นจุด stop loss ของคนที่เล่นฝั่งเปิดขาย sell แล้วทองคำเนี่ยมันเกิดพลิกเกมทะลุ 1,908 เหรียญขึ้นไปได้ หรือ 1,915 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ควรจะตัดขาดทุน stop loss แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปก่อนดีกว่านะครับ นั่นแปลว่าสำหรับคนที่รอซื้ออยู่นะถามว่าตอนนี้ซื้อได้ไหมอ้าวซื้อได้นะครับ อยากซื้อก็ซื้อเพราะตอนนี้เนี่ยเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ยังทำงานอยู่นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากรอซื้อของถูกล่ะ ซื้อได้ตอนไหนบ้างนะครับ ซื้อไม้แรกนะ ถ้าจะรอซื้อของถูกนะครับ ผมให้ที่ราคา 1,897 เหรียญนะครับ นี่คือไม้แรกนะ ไม้ที่2ครับ จะอยู่ที่ขอคำนวณก่อนนะ1897 ไม้แรกนะครับ 1891 นะครับ 1883 แล้วก็ 1874 นะครับ ถ้าใครรอซื้อของถูกก็ให้รอตรงนี้ แต่ถ้าทองคำหลุดต่ำกว่า 1873 ลงไปได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไล่ซื้อนะครับ แต่ว่าทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวลงลึกพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนคนที่ชอบเล่นตามน้ำนะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop รอไว้เลยนะครับ ที่ราคานะครับไม้แรกนะที่ราคา 1,905 เหรียญนะครับทะลุ 1,905 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ก็ไปรอปิดทำกำไรเนี่ยที่ประมาณสัก 1,909 จนถึง 1,911 เหรียญนะครับ แล้วก็ตั้งเปิดซื้อ buy ที่ 1,911 เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคาประมาณสัก 1,915 จนถึง 1,917 นะครับ แล้วก็แน่นอนครับทะลุ 1,915 เหรียญขึ้นไปได้นะ ก็ ตั้งเปิดซื้อตามขึ้นไปเลยครับ ยังไงทองคำเนี่ยขึ้นต่ออยู่แล้วแหละนะครับ น่าจะขึ้นไปถึงประมาณสัก 1,920 จนถึง 1,925 เหรียญนะครับ แล้วก็ไม้สุดท้ายเลยครับ ทะลุ 1,920 เหรียญขึ้นไปได้ครับ ก็ถือกันไปยาวๆนะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยจะขึ้นไปถึงระดับประมาณสัก 1,935 จนถึง 1,940 เหรียญเนี่ยก็จะมีสูงนะครับ นี่คือสำหรับคนที่อยากจะไล่เปิดซื้อบายนะ โอเค นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับสำหรับ Gold Spot นะครับ อ่ะ อัปเดตมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วความเห็นส่วนตัวของอาจารย์เติ้งล่ะนะครับ เราควรเล่นอะไรดีในช่วงนี้นะ คือถ้าเอาส่วนตัวผมตอนนี้นะ เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลนะครับ แต่เสียสมดุลไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแล้ว โดยส่วนตัวผมยังยึดให้เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนในช่วง 2-3 วันนี้ เพียงแต่ว่ารอให้มันย่อลงมานะครับ ตามเป้าตามแผนที่บอกแล้วค่อยดักซื้อนะครับ ตราบใดที่มันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเนี่ย ก็ยังต้องมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวได้ขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ เอาไว้มันย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1,870 เหรียญได้เนี่ยนะครับ อันนี้แหละค่อย ลังเลหรือชะล่าใจว่าเฮ้ยจะเข้าซื้อดีไหมรอก่อนไหมนะครับ เพราะถ้าหลุดต่ำกว่า 1,870 หรือว่า 1,873 เหรียญลงมาได้เนี่ยนะครับ โอกาสเนี่ยมีสูงที่จะลงมาได้ถึงประมาณสัก 1,855 จนถึง 1,860 เหรียญเลยนะครับ ถ้าเกิดลงมาช่วงนี้แล้วเนี่ยนะครับ จะดักซื้อเล่นซื้อเพิ่มอีกก็ไม่เป็นไรนะครับ รอดักตรงนี้ได้ดีกว่านะครับ นี่คือในมุมมองส่วนตัวนะ ก็ใคร คิดเห็นอาจจะแตกต่างกันนะครับ ใครเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะจบในส่วน Gold Spot นะครับ มาอัปเดตของทองคำแท่งออนไลน์ก็ 6.5 กันหน่อยนะครับ โอเค แน่นอนล่ะตอนนี้นะทองคำแท่งออนไลน์ก็ 6.5 นะครับ ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ แต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันเองก็เสียสมดุลเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแปลว่าถ้า ราคาทองคำนะ จุดเปลี่ยนขาลงนะตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา 30,500 บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าเกิดทองคำแท่งออนไลน์ 6.5 ครับ ยังยืนเหนือ 30,500 บาทได้อยู่นะครับ ก็ยังมีแนวโน้มว่าย่อตัวลงมาแล้วดักซื้อได้อยู่นะครับอ่ะถามว่าแล้ว ลงมาซื้อได้จังหวะไหนบ้างนะครับ ราคาไหนบ้างนะอ่ะโอเคตอบเลยครับ ใครอยากรอดักซื้อนะ ผมให้รอดักซื้อที่ราคา 30,940 บาท 30,810 บาทนะครับ แล้วก็ 30,740 บาท แล้วก็มาสุดท้ายครับ 30,620 บาทครับ ก็คือตามแผนนี้เลยนะ ใครจะรอดักซื้อก็รอดักซื้อตามนี้นะครับ แต่ทีนี้แล้วถ้าเกิดมันขึ้นต่อล่ะโดยที่ไม่ย่อลงมาไล่ซื้อเลยได้ไหมถ้าจะไล่ซื้อจริงๆนะครับ ผมแนะนำว่ารอดู ตลาดทองคำนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมัน rebound ขึ้นไปนะ ผ่าน 31,100 บาทได้อีกครั้งนะครับ ค่อยไล่เปิดซื้อตามนะ เพราะถ้าเกิดผ่าน 31,100 บาทขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยน่าจะทำกำไรได้ประมาณสัก 31,170 จนถึง 31,200 บาทต่อบาททองนะครับ แล้วถ้าเกิดทะลุ 31,200 บาทขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ก็ให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เพราะทองคำเนี่ยก็จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ น่าจะขึ้นต่อได้ถึงประมาณสัก 31,300 บาทเนี่ยนะครับ น่าจะถึงตรงประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ อยากเล่นขาลงนะครับ อยากเล่นขาลงเล่นได้ไหมตอนนี้เล่นได้นะ แต่เรามีข้อแม้กันก่อนว่า ถ้าจะเล่นขาลงตอนนี้นะ ถ้าราคาทองคำนะครับ มันมีการเด้งตัว rebound กลับขึ้นไปนะ ผ่าน 31,150 บาท ต้อง stop loss นะครับ ฉะนั้นแล้วใครจะเล่น sell ตอนนี้นะที่ประมาณ 31,035 31,050 ได้ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเกิดมา rebound ทะลุ 31,150 ต้อง stop loss นะครับ อย่างมากก็ขาดทุนประมาณ 100 บาทนะครับ ก็ขาดทุนไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดมันมีการพลิกเกมแล้ว rebound ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดมันไม่พลิกเกมแล้วทองคำร่วงต่อนะครับ ตามที่เทรนขาขึ้นมันเสียสมดุลนะครับ ก็น่าจะปรับตัวลงต่อนะครับ ไปทำกำไรที่ประมาณ 30,940 กับ 30,810 บาทได้นะครับ ก็น่าจะทำกำไรตรงนี้ได้เหมือนกัน โอเค มีอะไรอีกไหมสำหรับทองแท่ง อันนี้ผมแนะนำส่วนตัวของทองแท่งนะ ถ้าจะเอาชัวร์นะ ถ้าคุณเห็นฝั่งซ้ายนะครับ ของคนเล่นอยู่ก็คือฝั่งรับซื้อเนี่ยนะครับ เห็นว่ามันหลุดต่ำกว่า 31,000 ลงไปได้นะ ลองเสี่ยงดู ลองเสี่ยงเปิดขาย sell ดูนะครับ ก็น่าจะไปกินกำไรประมาณ 30,940 จนถึง 30,920 บาทเนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะได้กำไรคำแรกนะครับ หลุดต่ำกว่า 30,940 เนี่ยก็ลองเสี่ยงคำที่ 2 ดูนะครับ ก็ไปปิดกำไรตามที่คุณอยากได้แล้วกันนะครับ ตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ หรือว่าใครต้องการกำไรน้อยๆกำไรมากๆ โลภมากก็ได้มาก โลภน้อยก็ได้น้อยนะครับ ก็อยู่ที่ตัดสินใจเอาแล้วกัน แต่อย่าลืมเรื่องของจุด stop loss ตัดขาดทุนก็พอนะครับอ่ะก็คงมีแค่นี้แหละสำหรับทองแท่งนะครับ สวัสดีครับ